วันนี้ตั๊กจะเดินทางไปประเทศตุรกีค่ะทุกคนตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำแต่งตัวเก็บกระเป๋าเช็คของให้เรียบร้อยนะคะ ในโรงแรม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ตีห้าค่ะทุกคนจากนั้นตั๊กก็ลงมาเช็คเอาท์เลยนะคะ เช็คเอาท์เสร็จพี่ที่โรงแรมเขาก็เรียกแท็กซี่ให้นะคะ ทุกคนจากนั้นตั๊กก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็จะดูมืดๆคนก็เยอะด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาตีห้ากว่าๆนะคะ เดินเข้ามาในสนามบินทุกคนก็ต้องเดินไปที่จอเลยนะคะ ไปดูว่าเราต้องไปเช็คอินตรงไหนนะคะ ตาก็จะนั่งเป็นสายการบินเอมิเรตเก้าโมงสามสิบนะคะ ทุกคนก็ไปที่เคาน์เตอร์ U ตอนนี้ตาก็เดินมาที่เคาน์เตอร์แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ทุกคนขอแค่เรามีเอกสารครบประเทศนี้ก็มาง่ายด้วยนะคะวีซ่าไม่ต้องนะคะสำหรับคนไทยถ้าตมเขาถามหรือว่าใครถามว่าวีซ่าอยู่ไหนอะไรอย่างนี้เราก็บอกไปว่าประเทศไทยไม่ต้องใช้วีซ่านะพอเช็คอินเสร็จแล้วตาก็ได้ boarding pass มาแล้วค่ะ ทุกคนเราก็เดินไปที่ตมเลยนะคะ ออกเดินทางครั้งนี้ไม่ได้สแตมป์พาสปอร์ตเลยนะคะ ทุกคนโคตรเสียใจเลย อยากเก็บไว้ดูนะคะ เวลาเห็นก็มีความสุขนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงตมแล้วนะคะ คนไทยไม่ต้องไอ้นี่นะคะ ไม่ต้องไปต่อคิวยาวนะคะ แค่สแกนก็ได้ผ่านนะคะ ทุกคนจากนั้นตั๊กก็จะเดินไปที่ อี สี่ นะคะ เดินผ่านมาเห็นเครื่องสำอางไม่ได้นะคะ ทุกคนคงต้องแวะเลยนะคะ ตั๊กก็จัดลิปสายฟอมาหนึ่งแท่งกับแป้งหนึ่งตลับนะคะ ทุกคน จากนั้นตั๊กก็เดินมาถึง gate ตัวเองนะคะ ก็เก็บอะไรใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยเตรียมตัวขึ้นเครื่องเลยนะคะ ทุกคนเครื่องบินก็กำลังมาเลยนะคะเขาก็มาจากดูไบนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามีคนเดินออกมานะคะ เครื่องก็เพิ่งบินมาถึงประเทศไทยเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปต่อดูไบอีกนะคะ เอกสารที่ตักเตรียมมาก็มีพาสปอร์ตพาสปอร์ตวัคซีนตั๋วเครื่องบินไปกลับ แล้วก็การจองโรงแรมแล้วก็ประกันการเดินทางนะคะ จะบอกว่าตักเปลี่ยนที่อัดเสียงสามที่แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เขาก็เรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้ First Class Business Class ไปก่อนนะคะ ส่วนของตักก็จะเป็นโซน E ก็ได้ขึ้นสุดท้ายเพื่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ตั๊กก็นั่งเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้ตั๊กนั่งเป็นชั้นสองนะคะ ชั้นหนึ่งสบายที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนถึงเวลาเก้าโมงสามสิบตรงเป๊ะเครื่องก็ขยับนะคะ เครื่องก็ออกเดินทางเลยนะคะ ทุกคนขึ้นมาขาดไม่ได้ก็ต้องเปิดเพลงฟังแล้วก็ดูหนังมีเกมมีอะไรให้ดูหมดเลยนะคะ หนังก็มีเยอะแยะมากมายเลือกได้เลยนะคะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังบินขึ้นน่านฟ้าแล้วนะคะ ทุกคนนั่งมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเขาก็เอาข้าวมาให้นะคะ ทุกคนยังดีที่มีพี่คนไทยนะคะเขาก็พูดภาษาไทยกับเรานะคะ ถ้าเป็นคนประเทศอื่นนี่ตักจำได้แค่ chicken กับข้าวแค่นั้นนะคะ ทุกคนจากนั้นตักก็เดินมาเข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนเดินออกมาก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นสองค่ะ ทุกคนดูมีบาร์อยู่ด้านบนด้วยก็คือแบบอืมโคตรหรูนะถ้ามีตังตักก็อยากจะลองนั่งดูนะคะ first class นะคะ ทุกคนเปิดกล้องด้านล่างดูนะคะ ก็มาถึงดูไบแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนมาถึงดูไบตักไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลยนะคะ มีคนหนึ่งเขามายืนรอเขาบอกว่าเหลือแค่คุณเท่านั้นที่ไปอิสตันบูลนะคะตักก็เลยต้องวิ่งดู ถอดเข็มขัดตั๊กก็ยังไม่ได้ใส่เลยเดินมาถึงถึง gate นะคะ ทุกคนถึงได้ใส่นะคะพอเดินมาถึง gate คนก็รอขึ้นเครื่องเยอะเลยนะคะ เกือบไม่ทันนะคะ ทุกคนตอนนี้ตั๊กก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ปลายทางก็คืออิสตันบูลนั่นเองค่ะทุกคนมีเวลาต่อเครื่องแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ พอมาถึงดูไบแอร์โฮสเตสเขาบอกเหลือแค่คุณคนเดียววิ่งเลยวิ่งเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ตักรู้เรื่องแค่ running running ประมาณนี้นะนั่งมาได้ประมาณสองชั่วโมงเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะทุกคนเนื้อก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีนะคะ น่าจะเป็นเนื้อแกะนะคะ ทุกคนตักหิวข้าวมากๆเลยจำเป็นต้องกินนะคะ จากนั้นคนข้างๆเขาถามว่าคุณจะดื่มไวน์ไหมว่าสัตว์ดื่มก็ดื่มตัววะกินแค่เป็นพอพิธีนะคะ พอได้คุยไม่เหงาบนเครื่องบินนะคะ ทุกคนจะบอกว่าโคตรเมาเลยนะคะ ทุกคนแก้วเดียวเล็กๆ ตักกินไม่หมดนะคะ เพราะว่าเมาเอาทิ้งเลยนะคะ เห็นคนอื่นเขากินดูชิลมากเลยนะคะ เหมือนมันจะอร่อยตักก็เลยลองกินดูนะคะ ทุกคนเมานะคะ บินมาได้ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงสนามบินอิสตันบูลแล้วนะคะ ตอนเดินออกมารู้สึกร้อนๆนะคะ ทุกคนก็งงว่าเขาบอกว่า สิบ องศาทำไมร้อนๆนะคะ ตอนเดินออกจากสนามบินนั่นแหละถึงจะสัมผัสว่ามันหนาวมากๆเลยนะคะ ทุกคนจากนั้นตั๊กก็มาตมนะคะ ผ่านตมมาแล้วก็เรียกแท็กซี่เลยนะคะ ทุกคนให้แท็กซี่มาส่งที่โรงแรมนะคะ จะบอกว่าหนาวนะคะ ทุกคน แปด องศาตอนกลางคืนไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะ